นี่ก็คืออสูรผู้ควบคุมปราสาทไร้ขอบเขต นาคิเมะข้างขึ้นระดับที่ 4 คนใหม่ คำเตือนคลิปนี้มีสปอย ข้างขึ้นระดับที่ 4 คนใหม่ที่มาแทนฮันเทนงู เธอเป็นอสูรที่อยู่ข้างมุซันตลอดเวลา มนต์อสูรโลหิตของนาคิเมะก็คือ การสามารถควบคุมเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนย้ายองค์ประกอบต่างๆ ของปราสาทไร้ขอบเขตได้อย่างอิสระผ่านการดีดบิวะ สามารถเปิดประตูวาร์ปพาคนหรืออสูรที่ไหนก็ได้เข้ามาในปราสาทไร้ขอบเขต อีกทั้งเนี่ยยังสามารถปล่อยดวงตาจำนวนมากนะคะ เข้าไปสอดแนมในสถานที่ต่างๆ ได้ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้มูซันเนี่ยสะดวกสบายขึ้นมากๆ โดยในภาคปราสาทไร้ขอบเขตนั้นนาคิเมะเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับเสาหลักถึง 2 คนนั่นก็คือโอบาไนและก็มิซึริค่ะทว่านาคิเมะเนี่ยก็สามารถรับมือได้เป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ด้วยความประมาทของนาคิเมะเนี่ยเธอเนี่ยก็ถูกตัวของยูชิโร่แอบเข้ามาควบคุมการมองเห็นและสมองของนาคิเมะค่ะ จนทำให้เธอตกเป็นเครื่องมือของยูชิโร่ในการที่จะเปิดประตูวาร์ป